ผ้าบังสุกุล สี่สิบสี่ ก็โดยสมัยนั้นแล ผ้าบังสุกุลบังเกิดแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงพระองค์ได้ทรงพระดำริว่า เราจะพึงซักผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ลำดับนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทรงทราบพระดำริในพระทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยพระทัยของพระองค์ จึงขุดสระโบกขรณีด้วยพระหัตถ์ แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดซักผ้าบังสุกุลในสระนี้ ทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระดำริว่า เราจะพึงขยำผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ลำดับนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทรงทราบพระดำริในพระทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพระทัยของพระองค์แล้ว ได้ยกศิลาแผ่นใหญ่มาวาง พลางทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงขยำผ้าบังสุกุล บนศิลาแผ่นนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระดำริว่า เราจะพึงพาดผ้าบังสุกุลไว้ณที่ไหนหนอ ครั้งนั้น เทพดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นกุ่มบก ทราบพระดำริในพระทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยใจของตน จึงน้อมกิ่งกุ่มลงมา พลางกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงพาดผ้าบังสุกุลไว้ที่กิ่งกุ่มนี้ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระดำริว่า เราจะผึ่งผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทรงทราบพระดำริในพระทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยพระทัยของพระองค์แล้ว ได้ยกแผ่นศิลาใหญ่มาวางไว้ พลางกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงผึ่งผ้าบังสุกุลบนศิลาแผ่นนี้ หลังจากนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยล่วงราตรีนั้น ครั้นถึงแล้ว ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้วมหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว เพราะเหตุไรหนอ มหาสมณะ เมื่อก่อนสระนี้ไม่มีที่นี้ เดี๋ยวนี้มีสระอยู่ที่นี้ เมื่อก่อนศิลาเหล่านี้ไม่มีวางอยู่ ใครยกศิลาเหล่านี้มาวางไว้ เมื่อก่อนกิ่งกุ่มบกต้นนี้ไม่น้อมลง เดี๋ยวนี้กิ่งนั้นน้อมลง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนกัสสปะ ผ้าบังสุกุลบังเกิดแก่เรา ณ ที่นี้ เรานั้นได้ดำริว่า จะพึงซักผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทรงทราบดำริในจิตของเรา ด้วยพระทัยของพระองค์แล้ว จึงขุดสระโบกขรณีด้วยพระหัตถ์ และตรัสบอกแก่เราว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงซักผ้าบังสุกุลในสระนี้ สระนี้ผู้อันไม่ใช่มนุษย์ได้ขุดแล้วด้วยมือ ดูก่อนกัสสปะ เรานั้นได้ดำริว่า จะพึงขยำผ้าบังสุกุล ณ ที่ไหนหนอ ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทราบความดำริในจิตของเรา ด้วยพระทัยของพระองค์แล้ว ได้ทรงยกศิลาแผ่นใหญ่มาวางไว้ โดยทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงขยำผ้าบังสุกุล บนศิลาแผ่นนี้ อันผู้ไม่ใช่มนุษย์ได้ยกมาวางไว้ ดูก่อนกัสสปะ เรานั้นได้ดำริว่า จะพึงพาดผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ครั้งนั้น เทพดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นกุ่มบก ทราบความดำริในจิตของเราด้วยใจของตนแล้ว จึงน้อมกิ่งกุ่มลงมา โดยทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงพาดผ้าบังสุกุลไว้บนกิ่งกุ่มนี้ ต้นกุ่มบกนี้นั้น ประหนึ่งจะกราบทูลว่า ขอพระองค์จงทรงนำพระหัตถ์มา แล้วน้อมลง ดูก่อนกัสสปะ เรานั้นได้ดำริว่า จะพึงผึ่งผ้าบังสุกุลณที่ไหนหนอ ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ทรงทราบความดำริแห่งจิตของเรา ด้วยพระทัยของพระองค์แล้ว ได้ยกศิลาแผ่นใหญ่มาวางไว้ โดยทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงผึ่งผ้าบังสุกุล บนศิลาแผ่นนี้ ศิลาแผ่นนี้ อันผู้ไม่ใช่มนุษย์ได้ยกมาวางไว้ ครั้งนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้ดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับท้าวสักกะจอมทวยเทพได้ทำการช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตตาหารของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วประทับอยู่ในไพรสนตำบลนั้นแล ผ้าบังสุกุลจบ ปาฏิหาริย์เก็บผลหว้าเป็นต้น สี่ สี่สิบห้า ครั้นรุ่งราตรีนั้นไป ชฎิลอุรุเวลกัสสปะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นแล้วจึงกราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้วมหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะ ท่านไปเถิด เราจะตามไป พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงส่งชฎิลอุรุเวลกัสสปะไปแล้ว ทรงเก็บผลหว้าจากต้นหว้าประจำชมพูทวีป แล้วเสด็จมาประทับนั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในโรงบูชาเพลิงแล้ว ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่มหาสมณะ ท่านมาทางไหน ข้าพเจ้ากลับมาก่อนท่าน แต่ท่านยังมานั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนกัสสปะ เราส่งท่านไปแล้ว ได้เก็บผลหว้าจากต้นหว้าประจำชมพูทวีป แล้วมานั่งในโรงบูชาเพลิงนี้ก่อน ดูก่อนกัสสปะ ต้นหว้านี้แลสมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น รส ถ้าท่านต้องการ เชิญบริโภคเถิด อุรุเวลกัสสปะกราบทูลว่า อย่าเลยมหาสมณะ ท่านนั่นแหละเก็บผลไม้นี้มา ท่านนั้นแหละจงฉันผลไม้นี้เถิด ลำดับนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ เพราะส่งเรามาก่อนแล้ว ยังเก็บผลหว้าจากต้นหว้าประจำชมพูทวีป แล้วมานั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยภัตตาหารของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วประทับอยู่ในไพรสนตำบลนั้นแล ครั้นล่วงราตรีนั้นไป ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นแล้วจึงทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถึงเวลาแล้วมหาสมณะ ภัตตาหารเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงส่งชฎิลอุรุเวลกัสสปะไปด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนกัสสปะ ท่านไปเถิด เราจะตามไป แล้วทรงเก็บผลมะม่วง ข้อความละต่อไป ผลมะขามป้อม ข้อความละต่อไป ผลสมอในที่ไม่ไกลต้นหว้าประจำชมพูทวีปนั้น ข้อความละต่อไป เสด็จไปสู่ภพดาวดึงส์ทรงเก็บดอกปริชัตตกะ แล้วมาประทับนั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งในโรงบูชาเพลิง ครั้นแล้ว ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่มหาสมณะ ท่านมาทางไหน ข้าพเจ้ากลับมาก่อนท่าน แต่ท่านยังมานั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนกัสสปะ เราส่งท่านแล้ว ได้ไปสู่ภพดาวดึงส์ เก็บดอกปาริชัตตกะแล้ว มานั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน ดูก่อนกัสสปะ ดอกปาริชัตตกะนี้แล สมบูรณ์ด้วยสีและกลิ่น ครั้งนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ เพราะส่งเรามาก่อนแล้ว ยังไปสู่ภพดาวดึงส์ เก็บดอกปาริชัตตกะแล้ว มานั่งในโรงบูชาเพลิงก่อน แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ปาฏิหาริย์ผ่าฟืน สี่สิบหก ก็โดยสมัยนั้นแล ชฎิลเหล่านั้นปรารถนาจะบำเรอไฟ แต่ไม่อาจจะผ่าฟืนได้ จึงชฎิลเหล่านั้นได้มีความดำริต้องกันว่า ข้อที่พวกเราไม่อาจผ่าฟืนได้นั้น คงเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะไม่ต้องสงสัยเลย ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่า ดูก่อนกัสสปะ พวกชฎิลจงผ่าฟืนเถิด ชฎิลอุรุเวลกัสสปะรับพระพุทธดำรัสว่า ข้าแต่มหาสมณะ พวกชฎิลจงผ่าฟืนกัน ชฎิลทั้งหลายได้ผ่าฟืนห้าร้อยท่อนคราวเดียวเท่านั้น ครั้งนั้นแล ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับให้พวกชฎิลผ่าฟืนได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ปาฏิหาริย์ก่อไฟ สี่สิบเจ็ด ก็โดยสมัยนั้นแล ชฎิลเหล่านั้นปรารถนาจะบำเรอไฟ แต่ไม่อาจจะก่อไฟให้ลุกได้ จึงชฎิลเหล่านั้นได้มีความดำริต้องกันว่า ข้อที่พวกเราไม่อาจจะก่อไฟให้ลุกขึ้นได้นั้น คงเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะ ไม่ต้องสงสัยเลย ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่า ดูก่อนกัสสปะ พวกชฎิลจงก่อไฟให้ลุกเถิด ชฎิลอุรุเวลกัสสปะรับพระพุทธดำรัสว่า ข้าแต่มหาสมณะ พวกชฎิลจงก่อไฟให้ลุก ไฟทั้งห้าร้อยกองได้ลุกขึ้นคราวเดียวกันเทียว ลำดับนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับให้ไฟลุกขึ้นได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ปาฏิหาริย์ดับไฟ สี่สิบแปด ก็โดยสมัยนั้นแล ชฎิลเหล่านั้นบำเรอไฟกันแล้ว ไม่อาจดับไฟได้ จึงได้คิดต้องกันว่า ข้อที่พวกเราไม่อาจดับไฟได้นั้น คงเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะไม่ต้องสงสัยเลย ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่า ดูก่อนกัสสปะ พวกชฎิลจงดับไฟเถิด ชฎิลอุรุเวลกัสสปะรับพระพุทธดำรัสว่า ข้าแต่มหาสมณะ พวกชฎิลจงดับไฟกัน ไฟทั้งห้าร้อยกองได้ดับคราวเดียวกันเทียว ครั้นนั้นแล ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับให้พวกชฎิลดับไฟได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ปาฏิหาริย์กองไฟ สี่สิบเก้า ก็โดยสมัยนั้นแล ชฎิลเหล่านั้นพากันดำลงบ้าง ผุดขึ้นบ้าง ทั้งดำทั้งผุดบ้าง ในแม่น้ำเนรัญชลา ในราตรีหนาวเหมันตฤดู ระหว่างท้ายเดือนสามต้นเดือนสี่ ในสมัยน้ำค้างตก ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงนิรมิตกองไฟไว้ห้าร้อยกอง สำหรับให้ชฎิลเหล่านั้นขึ้นจากน้ำแล้วจะได้ผิง จึงชฎิลเหล่านั้นได้มีความดำริต้องกันว่า ข้อที่กองไฟเหล่านี้ถูกนิรมิตไว้นั้น คงต้องเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะไม่ต้องสงสัยเลย ครั้งนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับนิรมิตกองไฟได้มากมายถึงเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ปาฏิหาริย์น้ำท่วม ห้าสิบ ก็โดยสมัยนั้นแล เมฆใหญ่ในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาล ยังฝนให้ตกแล้ว ห้วงน้ำใหญ่ได้ไหลนองไป ประเทศที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่นั้นถูกน้ำท่วม ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระดำริว่า ไฉนหนอ เราพึงบันดาลให้น้ำห่างออกไปโดยรอบ แล้วจงกรมอยู่บนภาคพื้น อันมีฝุ่นฟุ้งขึ้นตอนกลาง ครั้นแล้วจึงทรงบันดาลให้น้ำห่างออกไปโดยรอบ แล้วเสด็จจงกรมอยู่บนภาคพื้น อันมีฝุ่นฟุ้งขึ้นตอนกลาง ต่อมาชฎิลอุรุเวลกัสสปะกล่าวว่า พระมหาสมณะจะได้ถูกน้ำพัดไปเสียเลย ดังนี้แล้ว พร้อมด้วยชฎิลมากด้วยกัน ได้เอาเรือไปสู่ประเทศที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงบันดาลให้น้ำห่างออกไปโดยรอบแล้ว เสด็จจงกรมอยู่บนภาคพื้น อันมีฝุ่นฟุ้งขึ้นตอนกลาง แล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่มหาสมณะ ท่านยังอยู่ที่นี่ดอกหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ถูกละกัสสปะ เรายังอยู่ที่นี่ ดังนี้แล้ว เสด็จขึ้นสู่เวหาส ปรากฏอยู่ที่เรือ จึงชฎิลอุรุเวลกัสสปะ ได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากแท้ ถึงกับบันดาลไม่ให้น้ำไหลไปได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่